smartview ตัวนี้ไว้ใช้ทำอะไร เดี๋ยวดูนะฮะ smartview ตัวนี้ไว้ใช้ในการเชื่อมต่อ Smart TV เดี๋ยวดูว่าเชื่อมต่อยังไง ให้เรามีไปดู Smart TV ของเราที่มันขึ้นรหัสตัวนี้นะฮะ ให้เราเชื่อมต่อ กดเชื่อมต่อ กดไปเลยฮะ พอเรากดไปแล้ว มันจะขึ้นว่ายกเลิกกับเริ่มต้นให้เรากดเริ่มต้น เสร็จแล้ว ให้เราไปดูข้างบนนู้นกำลังเชื่อมต่อตัวนี้ฮะ สมาร์ททีวีของเรา ตอนนี้กำลังเชื่อมต่อ เดี๋ยวเราเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่ง กดแล้วก็แตะแล้วกดเริ่มต้นตอนนี้ เริ่มตอนนี้ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ นี่นะฮะ นี่มันจะขึ้นแบบนี้เลย เวลาเราเล่นที่หน้าจอของเรามันจะขึ้นแบบนี้เลย นี่ฮะ เห็นนะฮะ เปิด YouTube อะไรก็สามารถเปิดได้เลย อย่างนี้ นี่ฮะ สามารถเปิด ตัวนี้ถ้าเราจะให้มันเล่นแนวนอนแล้วก็คว่ำแบบนี้ลง มันก็จะขึ้นเป็นแนวนอนแบบนี้นะฮะ สามารถกดเล่นได้เลย โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องรอบรู้เรื่องโทรศัพท์